สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับวันนี้ก็จะมา พูดถึง เรื่องราวของประกาศตัวหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะมีผลกระทบระดับหนึ่งในอนาคตนะเป็นลักษณะเชิงต้องเตรียมการไว้มากกว่า นะครับเป็นประกาศเรื่องเกี่ยวกับ การใช้งานระบบคลาวด์นะครับ ซึ่งออกมาจากทางสกมช.นะครับไอ้ร่างอันนี้เนี่ยก็ได้ผ่านการเรียกว่ายังไงดี เรียกว่าใช้คำว่าอะไรรีวิวนะครับแล้วถ้าเกิดดูจากเนี้ยนะฮะจะเห็นว่าในร่างเนี้ยนะครับเขาบอกว่าเป็นที่แก้ไขมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่คุยกับ Focus group นะครับแล้วก็ได้เป็นแนวทางตัวนี้ออกมานะครับก็น่าสนใจนะครับคือจริงๆตัวเนี้ยมันก็คือมันมาจากที่นโยบาย Cloud First นะครับ ของรัฐบาลใช่ไหมคือการที่เราจะไป Cloud ได้เนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับซึ่งทางสกมช.ที่มี หน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนโยบายเนี่ยก็เลยออกแนวทางมานะครับก็ อาจจะค่อยๆอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเหมือนที่ผ่านมาจะเป็นท่อนๆแล้วกันนะครับ ก็ เพราะตอนที่เริ่มอ่านมาเนี่ยก็เห็นหลายจุดเหมือนกันข้อมูลหลายจุดเหมือนกันที่ อาจจะต้องมีการเตรียมการไว้ก่อนนะครับ ก็ประกาศตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ให้เผื่อให้ใครสนใจเข้าไป อ่านแล้วก็ให้คอมเมนต์มา ก็อย่างที่เรียนนะครับเขาก็เกริ่นมานะครับว่าเป็นตัวนี้เป็นแนวคิดของคอนเซปต์ของ Cloud First นะครับซึ่งเขามีกรอบอยู่นะครับในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยนะครับที่จะเริ่ม ให้เข้าใจว่าเป็นหน่วยงานหลายๆอย่างหน่วยงานรัฐหรืออะไรเงี้ยนะครับนโยบายทำอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ไปที่ Cloud แต่ก็เท่าที่ดูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบริการที่เขาพูดถึงเนี่ย มันเป็นขอบเขตแค่ไหนเวลาเราพูดถึง Cloud First นะครับเป็น IaaS เป็น SaaS เป็น PaaS หรืออะไรอย่างงี้นะครับก็แต่ก็คือกรอบเนี้ยมัน apply ใช้ได้กับหมดทั้งหมดนะครับแล้วก็เขาก็อธิบาย detail ไว้พอสมควรเหมือนกัน นะครับก็ เริ่มต้นเนี่ยก็คือมีการdefine หลายระดับนะครับโครงสร้างความต้องการต่างๆนะครับซึ่งกรอบแนวคิดพวกนี้ก็มาจาก อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ เรียกว่าไงดีเป็นตัวสรุปง่ายดีนะดูน่าสนใจดีนะครับเราจะเห็นว่า มันจะมีการกำหนด ผลกระทบนะครับของข้อมูลนะครับหรือระบบสารสนเทศคือมันก็ต้องอ้างอิงจากระบบเดิมก่อนเนาะว่าของเราเนี่ยเข้าข่ายหรือเปล่าตัว ประกาศนี้เข้าข่ายใครบ้างเงี้ยคงไม่ใช่กับเอกชนทุกรายนะครับเฉพาะเอกชนที่อาจจะมีการให้บริการบางอย่างที่ให้บริการทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน นะครับก็คือก็จะต้องเข้าข่ายพวกนี้ด้วยนะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการ define ก่อนนะฮะเราจะเห็นว่ามันจะมีการแบ่งเป็นหลายเลเวลเลยเป็นทั้งหมด3เลเวล นะครับที่เป็นผลกระทบระดับต่ำระดับกลางระดับสูง ไอ้ตัวเนี้ยประกาศอันเนี้ยนะครับที่มีการ จัดการเรื่องผลกระทบหรือระดับเนี่ยมันมีมาสักพักแล้วล่ะนะครับแล้วก็มีหลายหน่วยงานก็เริ่มมีการส่งประเมินแล้วก็ส่งรายงานไปแล้วล่ะ แต่ตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า ประกาศเนี่ยมันเป็นใช้กับระบบคลาวด์นะครับเพราะนั้นก็คือแปลว่าเราจะต้องมีการมา ประเมินใหม่นะครับว่าระบบคลาวด์ของเราเนี่ยมันจะเข้าเกณฑ์หรือว่าข้อมูลที่อยู่ในระบบคลาวด์ของเราเนี่ยนะครับมันเข้าเกณฑ์ผลกระทบระดับไหนใช่ไหมครับเราจะเห็นเลยถ้าเกิดเป็นระดับต่ำเนี่ยนะครับก็คือมันก็จะมีบังคับไม่กี่ข้อนะครับแล้วก็สามารถทำลักษณะที่เป็น self assessment นะครับแล้วก็ส่งให้คนที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของเรานะครับดูแลแล้วก็รับรองได้ นะครับ ในแง่ของผู้ให้บริการนะผู้ให้บริการนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผู้ให้บริการส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น ISO นะครับพวก 27001 27007อะไรพวกนี้นะครับไล่เข้าไป ก็อาจจะมีว่าแต่จริงๆผม ยัง คือผมเข้าใจเกณฑ์นะว่าสมมติผลกระทบระดับต่ำผู้ให้บริการก็ไม่ต้อง ขึ้นไปในเลเวลที่สูงมากนักนะครับอย่างตัว Cloud Security Alliance เนี่ยก็เป็น Star Level 1 ไม่ต้องถึง Level 2 อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ เพราะนั่นคือจุดประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้เรื่องผลกระทบเนี่ยแหละที่เราจะต้องมีการประเมินนะครับประเมินดูว่าไอ้ระบบคลาวด์ของเราเนี่ยนะครับหรือว่าข้อมูลที่จะขึ้นคลาวด์ของเราเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบอะไรเป็นยังไงบ้างนะจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นระดับสูงเนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าข้อกำหนดข้อ 1 ส่วนที่ 1 ส่วนที่2เนี่ยนะครับก็จะต้องมีหมดเลย นะครับแล้วก็ต้องผ่าน Certified Body ด้วยนะครับแล้วก็มีISO นะครับมี พวกต้องมี ISO ที่ในเลเวลที่สูงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องการประเมินผลกระทบเนี่ยค่อนข้างสำคัญ นะผมเชื่อว่าจริงๆหลายๆหน่วยงานได้มีการประเมินระบบที่สำคัญไปแล้วนะครับว่าตัวเองเป็นยังไงเพราะนั่นคือปรับมาใช้บนคลาวด์เนี่ยก็อาจจะไม่ซับซ้อนนักทีนี้ ตอนแรกที่ผมหาเนี่ย นะอันนี้เขาก็จะมีตัวเขาบอกว่าที่การจัดประเมินพวกนี้นะครับในผลกระทบเนี่ยมันก็จะอยู่ในเอกสารในประกาศนะครับที่ทางสกมชเนี่ยมีการบอกมาล่วงหน้าละ นะก็ไปหาเอกสารเจอนะครับในเอกสารเนี่ยก็จะมีพูดถึงตรงนี้ไว้นะครับในการ define จริงๆแล้วก็คือเขาก็ refer ตาม CIA นะครับ confidentiality integrity นะครับแล้วก็ availability ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะครับจะเป็นเรียกว่าอะไรดี factor หลักนะครับที่จะใช้ในการประเมินนะครับซึ่งไอใน 3 หัวข้อเนี่ยนะครับเขาก็ define ไว้ชัดเจน แต่ที่ผมสงสัยอย่างนึงเหมือนกันก็คือว่า ใครเป็นคนประเมินนะครับ พวกนี้ก็คือแต่จริงๆมันก็อธิบายไปค่อนข้างชัดนะว่ามันก็พอบอกได้แหละว่าในแง่ของ 3 มุมเนี่ยนะครับแต่ละคนเป็นยังไงนะก็คือจะต้องประเมินว่าในแง่ของผลกระทบ นะในแง่ของเรื่องความลับเนี่ยนะครับสมมุติมีปัญหาขึ้นมานะครับมันจะกระทบแค่ไหนนะครับแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับต่ำกลางสูงใช่ไหมครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยพอเราทำประเมินทั้ง 3 ด้านแล้วเนี่ยมันก็จะไปสะท้อนนะครับถึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ชั้นข้อมูลของเราเรียกว่าไม่ใช่ข้อมูลไอ้ตรงเนี้ยที่เราจะเอามาใช้นะครับว่าของเราเนี่ยตกลงระบบที่เรามองเนี่ยผลกระทบเนี่ยเป็นเกณฑ์ไหน นะครับก็อย่างนี้เขาก็ define ไปค่อนข้างชัดเจนนะอย่างในเคสเนี่ยนะครับ ให้หน่วยงานพิจารณาแต่ละด้านนะฮะเรื่องความเสียหายทางการเงินนะครับเรื่องจำนวนผู้ใช้บริการเรื่องอะไรพวกนี้นะครับมีการผลกระทบต่อความมั่นคงนะครับ แล้วก็ มีการ จัดถ้าเกิดสมมติในแง่ของการรักษาชั้นความลับเนี่ยมันก็ชัดเจนดีนะมีการ define ไว้เลยนะครับถ้าเกิดสมมติข้อมูลที่เป็นชั้นความลับเนี่ยนะครับก็คือยังเป็นระดับต่ำเป็นอย่างน้อยจะเห็นว่าเป็นการไล่ขึ้นนะครับ ชั้นถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยเป็นลับมากนะครับก็จะเป็นระดับกลางเป็นอย่างน้อยนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีการกำหนดถ้าเกิดเป็นราชการเนี่ย เนอะผมไม่รู้ว่าเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาเพราะอันนี้จะเป็นข้อมูลเนี่ยก็ที่กำหนดชั้นความลับ นะตามระเบียบรักษาความลับของราชการนะเขาจะมีการประเมินไว้เลยเพราะถ้าเกิดข้อมูลเป็นชั้นลับที่สุดเนี่ยนะครับก็เป็นผลกระทบระดับสูงเพราะงั้นก็คือแปลว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า เรามีข้อมูลตรงนั้นนะฮะเรื่องชั้นความลับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอย่างข้อมูลประชาชนเนี่ยเราถือว่ามองเป็นชั้นความลับขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนะแต่ตรงนี้ก็จะเป็น guideline นะครับในการประเมินว่าระบบที่เราขึ้นคลาวด์เนี่ยมีข้อมูลที่มีชั้นความลับขนาดไหนบ้างใช่ไหมเพื่อมันจะออกมาเป็น ดูว่าผลกระทบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อย่างเช่น กรณีที่หน่วยงานไม่สามารถเข้าถึงเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของ availability ใช่ไหมฮะเรื่องที่ว่าถ้าเกิดสมมติ เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าหน่วยงานนะครับมีไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับแล้วแก้ไขได้เนี่ยมันจะกระทบแค่ไหน นะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า อาจจะกระทบบุคคลเพียงเล็กน้อย คือส่วนตัวของผมนะบางทีไอ้ <laughs> พวกเนี้ยมันไอ้คำว่าเล็กน้อยหรืออย่างจำกัดนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นระบบที่ไม่ได้มีใครใช้อย่างเงี้ยเหรอหรือว่ามีคนใช้ไม่กี่คนอย่างเงี้ยเหรอครับก็คือถือเป็นระดับต่ำนะฮะอันนี้เรื่องของ availability นะว่าเป็นระดับต่ำหรือว่า ถ้าเกิดสมมติกระทบต่อทรัพย์สินอย่างร้ายแรงเนี่ยคำว่าอย่างร้ายแรงกับอย่างเล็กน้อยเนี่ยนะให้เป็นระดับกลางถ้าเกิดสมมติไม่ได้เลยนะครับส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินและบุคคลอย่างมากเนี่ยถือเป็นระดับสูงนะไอ้พวกเนี้ย นะครับมันก็เลย แต่ก็คือเท่าที่ดูนะครับมันจะมีการประเมินใช่ไหมให้เรามีการ ประเมินในแต่ละประเภทของข้อมูลนะครับตาม หลังจากนั้นเดี๋ยวลองดูซิเขา เอามารวมมันยังไงเขามีการทบทวนทุกๆ3 ปี เหมือนกับว่าทำเองนะใช่ไหม ใช่ทำเองก็คือแล้วสูตรมันคือยังไงไม่รู้เนาะคือผมเองบางทีก็จะนึกถึงสูตรนะสมมติเราบอกว่าC confidentiality เราอาจจะเป็น ไม่มีชั้นข้อมูลที่สำคัญนักนะครับเราอาจจะบอกว่าไอ้ C ของเราเนี่ยเป็นประมาณสัก ปานกลางนะครับแต่ในเรื่องของ availability เนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันใช้งานไม่ได้นะมันมีกระทบในวงกว้างนะฮะอันนั้นเราเป็น high เป็น critical เลยอะไรเงี้ยสุดท้ายคะแนนที่ออกมามันเป็นยังไงนะครับ มันเอามา รวมกันหรือยังไงเนี่ยดูซิการจะให้พิจารณาไม่ได้บอกนะก็คือให้พิจารณาแต่ละแง่มุมนะครับ แล้วก็ ผลกระทบต่างๆขึ้นมาเองนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราคงต้องทำนะแต่ผมเชื่อว่าทำมาแล้วแหละคือที่ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้สิ่งทั้งหมดเนี่ยคือที่ผ่านมานะครับหน่วยงานภายใต้กำกับดูแลของสกมชเนี่ยเขาผ่านจุดนี้ไปละนะเขาต้องมีการประเมินความเสี่ยงประเมินผลกระทบต่างๆ และมีการส่งรายงานไปแล้วล่ะนะครับ เพราะนั่นคือไอในประกาศของเรื่อง cloud เนี่ยก็คือเป็นแค่ ต้องเอาเรื่องของพวกเนี้ยนะครับมาใช้ใน cloud และอาจจะต้องไป relate ถึง นะครับเวลาพูดถึง availability เนี่ยจะต้องดูว่าถ้าเกิดสมมติผู้ให้บริการ cloud นะอันนี้จะเป็นอีกเรื่องนะที่อาจจะเป็น factor นะเพราะว่าใน cloud มันจะมีเรื่องของshare responsibility model ใช่ไหมครับ เพราะนั่นคือ มันก็จะมีตรงนั้นที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้นะรู้ผลกระทบของระบบหรือข้อมูลของเราแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับถ้าเกิดสมมุติเราเป็นแค่ระบบเรามีความสำคัญ หรือข้อมูลเรามีความสำคัญที่มีผลกระทบระดับต่ำเราก็ทำแค่เป็นลักษณะของ self assessment ก็ได้นะครับ อันนี้ก็โดยภาพรวมก็โอเคนะแต่ก็คือที่ผม ยังนึกถึงก็คือ ไอ้เรื่องของเนี่ยแหละอ้าวนี่ไง ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นระดับต่ำเนี่ยต้องทำทุกปีนะครับถ้าเกิดเป็นระดับกลางเนี่ยนะครับก็คือต้องมีคนออกใบนะโดยวงรอบเนี่ย3ปีนะรับรองปีแรกนะครับปีที่ 2 ปีที่ 3 เป็นการเหมือนคล้ายๆมาตรวจนะฮะเหมือนกันนะครับไอ้ตัวที่เป็นระดับสูงก็เหมือนกันนะครับเป็นรอบ 3 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พวกนี้แหละนะเรื่องของ scope อะไรนะครับ ก็ คือยังไงผมคงเข้าใจว่านโยบายCloud First Policy เนี่ยก็คืออันนี้มาแน่นอนนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าวันนี้เองใช่ไหม Microsoft ก็เพิ่งประกาศที่จะมาตั้งศูนย์ข้อมูลของ Azure ในไทย เพราะฉะนั้นเรื่องของ Cloud First Policy เนี่ยมีแน่นอนในนี้มันมีข้อหนึ่งนะ มันพูดถึงเรื่อง อะไรนะ location geo location ด้วยนะครับว่าผู้ให้บริการจะต้องมีการพิจารณาถึงว่าผู้ให้บริการเนี่ย geo location เขาอยู่ที่ไหนนะ data มีการ transfer ไปที่โซนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวประกาศตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเร่งนะครับให้ทางผู้ให้บริการคลาวด์หลักๆเนี่ยนะครับเข้ามา ตั้งศูนย์ Data Center ในไทยมากขึ้น นะครับก็ ลองประเมินดูนะครับผมเชื่อว่าบางทีอีกถ้าเกิดตัวนี้มันประกาศบังคับใช้จริงๆเนี่ยนะอีกสักพักท่านนโยบาย Cloud First มาจริงๆเนี่ยมันจะประมาณว่า ถ้าเราของงบทำระบบใหม่หรือมีการ migrate เนี่ยนะเราก็ต้อง ติดตามทำตามนะครับนโยบาย Cloud ยกเว้น นะครับยกเว้นว่ามันจะยังไม่ได้มา cover ตรงนี้นะจริงๆนโยบาย Cloud First เนี่ยนะครับมันก็ยังมีอีกหลายส่วนเนาะที่ผมมองว่าแต่ตอนนี้โอเคมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราทำได้ นะครับ ไม่เป็นเชิงไงก็คือเป็นเชิงที่ว่ามาตรฐานของระบบที่มันมีแล้วนะยังไม่ได้พูดถึงอ๋อแต่เรื่อง supply chain เนี่ยมันจะเป็นเน้นที่ผู้ให้บริการ คือผมมองว่าในส่วน part ของ security บน cloud เนี่ยนอกจากระบบที่มันขึ้นไป run หรือ deploy ขึ้นไปแล้วเนี่ยในกระบวนการ develop เนี่ยนะครับมันก็มี ส่วน ที่เราจะต้องพูดถึงเรื่อง security เหมือนกันประมาณอย่างนั้นนะครับ พวกนั้นก็คงต้องมีเหมือนกันนะแต่นี่ก็คือก็โอเคนะครับในแง่ของเบื้องต้นนะครับที่เราจะต้องมีพวกนี้เอาไว้ ก็วันนี้ก็ประมาณคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว จะลอง ไล่ไล่ลึกลงไปอีกนะฮะว่าเออถ้าเกิดสมมติมีตรงไหนอีกไหมนะแต่โดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรก็เดี๋ยว จะลองส่ง feedback เข้าไป แต่นี่ก็คือที่อย่างนึงเลยเดี๋ยวต้องไปไล่หาไอ้ตัวเอกสารไอ้พวกของ CSA ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับในแง่ของ ISO เนี่ยนะเพราะว่าเวลามันบอกว่าต้องทำอะไรใช่ไหมมันก็ใช้กรอบพวกเนี้ยมาเป็นตัวที่เราให้ปฏิบัติตามเพราะเราก็ต้องมีguideline พวกนี้อยู่นะส่วนใหญ่document เอกสารของ ISO เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำ ด้านนี้โดยตรงนะแต่ถ้าเกิดพวก CSA อะไรเงี้ยเพราะมันเป็นและนะมันก็ต้องมีทั้งสองอย่างนะครับเดี๋ยวจะลองโหลด เอกสารของตัว CSA ที่เป็น Star Level ต่างๆเนี่ยมาลองดูนะครับก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์นะครับเผื่อใครสนใจไปเอาเอกสารพวกนี้นะครับ แล้วก็มาลอง รีวิวแล้วก็คอมเมนต์กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ